ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เราจะมา แจก ไอ ดี เซิร์ฟนอกครับผมนะเซิร์ฟอินโดนีเซียที่สามารถเอาไปผูกกับ Free Fire Max ได้ใครสนใจเอา ไอ ดี นี้ไปแล้วผมผมยก ไอ ดี นี้เลยครับผมยก ไอ ดี นี้ให้นะ แต่แต่แต่จะเป็น ใครแบบ มาแบบไม่อยากรับก็ไม่ต้องรับผมเพราะตอนนี้ได้ทางฝั่งไหนอินโดนีเซียเนี่ยได้แจกตัวละครแต่ใครแบบไม่อยากแบบยังไงวะไม่อยากได้ ไอ ดี ผมแต่แค่อยากสร้าง ไอ ดี ตัวเอง ก็คอมเมนต์นะผมว่าอยากให้ผมสอนเข้าไปในเซิร์ฟอินโดนีเซีย และเดี๋ยวผมจะสอนรับตัวละครนะครับผมหมดเขตวันนี้นะผมใครที่เข้ามาดูตอนแรกเนี่ย แรกเนี่ยผมแจก ไอ ดี นี้ไปให้ผมนะ ใครเขียนคำว่าเมนแรกในช่องผมนะครับผม รับไปเลยครับผม หนึ่ง ไอ ดี ผมแต่เป็น ไอ ดี ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ได้รับตัวละครไฮยาโตะฟรีครับผมโอเค